อยู่ด้วยกันนะคะกันต่อกับ Shopping Gang ค่ะ อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยมีเสื้อตัวเล็กๆ น่ารักมาให้ดูกันนะคะ แบบเจ๋งมากๆเลย ต้องต้อนรับเจ้าของ Shop Devils ก่อนนะคะ คุณจิวประวัติเต้าวงกับเต้าวงงามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมนะคะก็สำหรับคุณจิวก็คือเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการฝ่ายอีคอมเมิร์ซของร้าน
ค่ะ
Shop Devils เลยใช่ไหมคะอืมสำหรับอันนี้เป็นเป็นอยากทราบที่มาของ
ใช่ครับ
Shop Devils นิดนึงค่ะที่เสื้อผ้าเด็ก
ก็คอนเซปต์จริงๆตอนแรกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาว่า ดีเพื่อนผมนี่คือผมกับเพื่อนทำงานด้วยกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ผมเดียวนะครับพอดีเขามีลูกแล้วเขาก็เป็นคนที่ช็อปมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละคราวนี้เขาก็ชอบแบบว่าช็อปพวกเสื้อผ้าของเด็ก
ค่ะ อ๋อ
อืมก็คือจะซื้อลูกใส่
ๆใช่ก็ซื้อใส่เป็นหลัก
ค่ะ
พอซื้อไปซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันเยอะมาก
อ
ฮะ
ื
ก็
ม
เราเอามาเปิดขายคือ คือยังไม่ได้ใส่
อ่ะใส่แล้วคิดว่าซื้อ
อ๋อ ตอนนั้นตอนที่มันจุดเริ่มต้น
ครับ คือตอนก็คือว่าเราซื้อมาเยอะขนาดนี้เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ซื้อแล้วมาขายเลยดีกว่า แต่เกิด
อันไหนจะซื้อมาก็ให้
อ๋
ใช่
ลูกใส่ด้วย
อ
ให้ลูกใส่ด้วย
แล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาขายให้คนอื่นใส่ด้วยกัน
อ่าใช่ครับ
อืม
อ๋
อืมอืม
อืมก็เลยเขาก็เลยเกิดไอเดียว่าอ่าอย่างนี้ก็
อ
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาพอดีเขาชอบเสื้อแบบมีผ้านิดนึงเนื้อผ้านิ่มๆเขาก็เลยว่าแบบนี้ไปหาแนวแบบสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นหรือไม่ก็พวกไต้หวันมา
ค่ะ
อ
ก็เขา
ืม
อ๋อ
ก็เลยไปติดต่อกับซัพซัพพลายเออร์ฝั่งนู้นแล้วก็นำเสื้อเข้ามา
ค่ะ
อ๋
ขาย
อืม แสดงว่าที่ร้านเนี่ยเป็นผ้านำเข้าจากประเทศที่ที่บอกมาใช่ไหม
อ
อ่าใช่ครับ
คะ
มีประเทศอะไรบ้างคะ
มีประเทศญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ไต้หวันนะ
อ๋อ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ่าใช่ครับนี่เป็นหน้าเว็บไซต์ฮะ
อ๋อเกาหลีไต้หวันทำไมทำไมถึงแบบว่ามาเลือกของโซนเอเชียคะมันหรือว่าชอบแบบหรือมันต่างกับยุโรปอะไรอย่างนี้ยังไงคะ
เอ่อจริงๆก็คือ โซนเอเชียนี่มันน่าจะเหมาะกับคนไทยมากกว่านะฮะเ
อ๋อ
ค่ะ
พราะว่า
ดีไซน์
เราวัฒนธรรมอะไรสไตล์บางอย่างซึมซับมาจากพวกนี้เยอะเหมือนกันครับเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวัน
ค่ะ
อืม
เหมือนแบบเราตามเขาอะใช่ไหมครับเวลามันมีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เราตามพวกแฟชั่นของเด็ก
ค่ะ
อืม
ๆก็เลยเน้นเน้นอันนี้เป็นพิเศษ
อืม
อ๋อค่ะค่ะแล้วจุดจุดเด่นของเสื้อผ้าเองอะคะคือยังไงคะของที่เลือกมาค่ะ
ค่ะ
ก็
สไตล์อะไรเงี้ย
สไตล์จุดเด่นของเราก็คือจะเน้นแบบว่ามีสีสันฮะ
อ่าสดใส
ก็คือ ตามสไตล์เด็กๆฮะให้ดูสดใสร่าเริง
แบบนี้
ค่ะ
สีสันแบบ ถ้าจะเป็นของญี่ปุ่นมันก็จะสีสันแบบสตาร์ฟหน่อยเป็นแนวแนวเนี่ยของญี่ปุ่นครับ
อืม
อ๋อ
มันจะดูแบบว่าเป็นแนวแบบ funky นิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็มันจะมีของแนวสไตล์แบบเกาหลีและของไต้หวัน
อ๋อแล้วอันไหนนี่คือที่เราเห็นแล้วคือรู้เลยว่าอ่านั่นแหละของ
ค่ะ
Shop Devil อะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็น่าจะเป็นเรื่องสไตล์มันแปลกไปอะฮะเพราะว่า
ค่ะ
สไตล์โดยทั่วไปนี่เราเลือกมาเป็นแบบว่าจะไม่ให้พยายามให้ซ้ำแบบ
ค่ะ
อืม
ฮะก็ถ้าดูตรงนี้ก็คือเราก็จะมีจีนญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราจะหาดูว่าสไตล์ไหนเป็นยังไงตามแบบแนวของญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้คือเป็น
อ๋อ
magazine สำหรับเด็กโดยเฉพาะเหรอคะ
อ่ะอันนี้คือจริงๆเป็นของคุณแม่แหละแต่คุณแม่เนี่ยเป็นเรื่องของเด็กๆให้คุณแม่รู้
อ๋อ อ๋อก็จะดูอย่างนี้มีแฟชั่น
ครับก็จะเป็นเรื่องของ เสื้อผ้าการแต่งตัว
น่ารักมากเลย
นะแนวเนี้ยฮะ
เออน่ารักจัง
ก็จะดูแนวแบบถ้าญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ เนี่ยเขียนอายไลเนอร์ด้วยอ่ะ
ถ้าญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็นแนวแบบ
อันนี้ของญี่ปุ่น
funky มากเลยคือสีสันจะจับจับแบบแสบตา
วารุพี ค่ะ
อืม
สีสันสดใสมากเลยฮะ
ค่ะเราตัวเสื้อผ้าที่เราเข้ามานี่เป็นแบบมีเป็นแบรนด์ของที่นู่นหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นเป็นแบบ
เอ่อ มีมีเป็นแบรนด์ด้วยครับ
เกรดไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับก็คือเราจะเลือกเกรดนิดนึงก็จะเป็นแบรนด์ที่มันมีชื่อของประเทศนั้นๆซึ่งราคาก็จะไม่แพงมากด้วย
ค่ะ อืม อ๋อเหรอ
ฮะ
อ
คะเออเออเออื
ม
เราสำหรับตัวเสื้อผ้าเองเนี่ยมีสำหรับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างอะคะ
ค่ะ
ก็เสื้อผ้านี้เราจะมีตั้งแต่เด็กอายุหนึ่งขวบจนถึงหกขวบครับประมาณ
หนึ่งถึงหกขวบใช่
อ๋อหนึ่งถึง
ครับ
ไหมคะ
หกขวบ
ก็คือเน้นเด็ก
อ๋อ
อ๋อ
เป็นหลักครับ
ค่ะ
เน้นเด็กเลยทำไมถึงเน้นเด็กเป็นหลักอะคะเพราะว่าอย่างเคยมีท่านมาที่นี่ใช่ไหมก็จะแบบว่าเปลี่ยนไปตามอายุของลูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ๋อ เออ
อ๋อจริงๆจุดขายเราก็คือว่าเด็กเล็กเนี่ยมันโตเร็วเวลาผู้ใหญ่ซื้อเสื้อผ้าเขาเปลี่ยนเขาก็มาซื้อใหม่ซื้อซื้อเยอะ
แป๊บๆก็ต้องเปลี่ยนไซส์ละ อ๋อนี่
อ๋
ครับ
คือกลยุทธ์ของขายนี่เอง
อ ใช่ใช่เพราะแบบว่า
เออ
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้ก็ชอบลูกแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วบางคนก็จะแบบจับแต่งให้ match คุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ไงเออก็ได้นะแล้วแบบเสื้อผ้าเด็กอันนี้ก็แบบเหมือนโตเร็วอ่ะ
เออ แต่ผู้ใหญ่ไซส์เล็กใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะค่ะ
เราเราอย่างในที่ร้านเองเนี่ยมีการบอกสัดส่วนอะไรอย่างงี้ไว้ด้วยหรือเปล่าคะแบบ detail แต่ละในตัวสินค้าเองอะค่ะเพราะว่าจะอาจจะ
อืม
อ๋อ
เลือกยากไหมหรืออะไร
ก็โดยปกตินะครับเสื้อผ้าเด็กเนี่ยฮะเขาจะมีไซส์ที่มันเป็นมาตรฐานเยอะเด็กเวลา
ค่ะ
ค่ะ
โตมันไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่ที่โตขึ้นมามันจะต่างกันเยอะ
อืม
คือมาตรฐานก็จะมีไซส์พวกเลขคี่เลขคู่คือสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสามสิบห้าแล้วก็เลขคู่ก็สองสี่หกแปดอะไรอย่างนี้แล้วมีไซส์เก้าสิบร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบอันนี้คือไซส์ที่อยู่ในตลาดนะฮะก็คือเราดูตามชาร์ตนะครับ
ค่ะ อ๋อมีเวลาไซส์
อ๋อว่าเหมือนเด็กอายุเท่านี้ความสูงเท่านี้เนี่ย
ใช่ความสูงตรงนี้
อ๋
น่าจะเป็นไซส์ไหนอย่างนี้ใช่
อืม
อ
ไหมคะ
ใช่ฮะก็คือ ก็เทียบกันดูส่วนมากก็จะดูตรงสัดส่วนของความสูงกับน้ำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ดูน้ำหนักกับส่วนสูงเป็นหลักแล้วก็ดูเสื้อตามไซส์ตามนี้ครับ
อ๋อ อ่าอ่าไซส์ไซส์ของทางเนี้ยเห็นเลือกเป็นแบรนด์เอเชียหมดเลยไซส์มันก็ค่อนข้างจะเป็นรูปร่างของเด็กไทยหรือว่าเด็กเอเชียหรือเปล่าคะเพราะว่าคือเคยซื้อที่ญี่ปุ่นกันแต่ว่าซื้อไปให้เออน้องอะน้องเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วคือแบบ
ค่ะ
อืม
สามขวบแต่ว่าซื้อไซส์เจ็ดขวบใส่ได้
อ๋อ
ตั้งแต่นิดหนึ่งแพ็กเกจอะไรเงี้ยคืออย่างเงี้ยตัวไซส์คือมันค่อนข้างจะเป็นไซส์คนเอเชียเลยหรือเปล่า
อืม ใช่ครับเป็นไซส์ของคนเอเชียเลยเพราะว่าคนไทยก็ไซส์ใกล้เคียงคนเอเชียเลย
อืม อืมก็เป็น
ใกล้เคียงกับพวก
อืม
เอเชียเหมือนกัน
ใช่เป็น
ใช่ค่ะ
อืม
เอเชียเหมือนกันฮะ
อืมนะคะอันนี้ก็
อ๋อ มาตรฐานของไทยนะ
ใช่แล้ว
ครับ
คะ
อ่ะมารู้เรื่องอะไรกันเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีนางแบบตัวน้อยๆมาในรายการเราด้วยนะคะแล้วก็มาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยจะสวยจะน่ารักขนาดไหนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
อ่า